สวัสดีครับเพื่อนๆแม่เขาไม่อยู่แล้วครับ ขังแม่มันไว้ข้างนอก เดี๋ยวมาดูเพศนะครับ6ตัวนี้ หนูน้อย อันนี้ตัวนี้ใครจะรับเลี้ยงครับเป็นตัวผู้ครับ1ตัว ตัวผู้2ตัว ตัวผู้นะครับสีนี้ สีนี้ก็ตัว
โรยควันไฟเป็นสายสีนวลตะแบกม่วงงามโมพวนนวลสีคลามข้ามลงมืดเพียงใดเพียงดาวหนึ่งดวงกลางดงแสงนวลหนึ่งนั้นจะลงจิตเราให้เศร้าเหงาคลายในหุบเขา
ดูสิ
เราคิดถึงบางคน
ยังดูไม่ค่อยรู้นะครับเนี่ย
แต่ไม่เคยเพ้อบนเพราะรู้ว่าเธออยู่ไกล
เอาใหม่
ฝากดวงดาวดังดวงตาฟ้า
โอ้เดี๋ยวต้องดูเพศนะครับเนี่ยยังดูไม่ค่อยรู้เลย แต่เหมือนจะตัวผู้นะครับเนี่ย อันนี้ตัวเมีย ได้แล้วตัวผู้เดี๋ยวดูนะ ตัวนี้น่าจะตัวผู้ครับ ตัวผู้นี่ดึงจะ2 วันนี่ตัวผู้ อันนี้ตัวเมีย อันนี้ตัวผู้ครับ อันนี้ตัวเมีย อันนี้ตัวผู้ตัวผู้หนึ่ง ตัวเมียหนึ่ง ตัวเมียสอง ตัวผู้สอง ตัวผู้สามนะครับ ตัวผู้สี่นะครับตัวเมียสองนะครับ นี่ครับ ลองดูเพศ ตัวผู้สี่นะครับ ตัวผู้สี่นะครับตัวเมียสอง นี่ครับพอดีขังแม่ไว้ข้างนอกไม่ได้แม่มันดุมาก ขอบคุณครับ